ดีดุยได้ไม้จูงมาเอ้าแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านอื่นมาแจมของเฟสแคนโอจีนายมาช่วยไหวครับ
โอ้ โหนี่ครับพลังพี่น้องผู้ชมฮะท่องนโมเมื่อกี้
อุ้ย ตอนนี้เกมพร้อมแล้วเราตัดเข้าสู่แผนที่ทะเลทรายมิลามากันเลยครับ
รับชมกันครับ มาครับเกมที่4อย่างเป็นทางการของวันที่12ผู้ชมครับ โอ้โหแล้วดูลายอย่างงี้ฮะไอคนที่ลงขวาเนี่ยลำบากนะเอาจริง
โอ้โหลายแบบนี้ฮะอีกแล้วครับผม Playzone Setting ครับผม by Love นะครับผม
ถูกต้องครับ คือแบบถ้าวงไปขวาเนี่ยนะมันน่าตีมือนะตรงนี้ผู้ชมฮะ
มาครับ ครับ ครับผม ถ้าวงไปเกาะขวาเนี่ยมันแน่นอนถูกครับ
นะครับ
RQ ครับ ฟาร์มไปเพลินๆฮะเพลินๆ D2E ได้มาเป็น M4 ครับหมวก3จัดว่าเฉียบครับตัดมาที่ RQ Athena ไม่รู้เป็นอะไรครับเขานี้อีกแล้ว
ไต่เขาได้ไหม
ใช่ฮะ นี่ครับผมมาดู stat ของ RQ กันบ้างครับเป็นรองเฟสแคนแค่1 kill นะครับเฉลี่ยต่อเกม
ครับ
headshot มี1ตัวเหมือนกันครับผม1หัว 1.53 ครับแล้ว Survival เฉลี่ยครับ 5,316 วินาที หรือหาร 60 เอานะครับ
30 แล้วครับผมเป็นเท่าไหร่ครับ
<laughs> เป็นอะไรครับ
เท่าไหร่ครับ
นะฮะ
นะฮะอ่ะ
ก็เป็นนาทีกันไป
ครับผม
นะครับ
แบ่งกันโยนตรงนี้
ใช่ฮะ
นะฮะรอบนี้ไม่ขึ้นเขานะคิวนะ
เพราะว่าวงมันไปทางขวาหน่อย
ครับผม
นะครับแล้วดูฮะวงอัปเดตในเฟสที่2ครับพี่ดิวคิดว่าไปไหนครับ
ซ้ายบนไป
คิดว่าซ้ายบน
นะฮะ ลาโคเบเลีย
ต้องดูฮะ วงมาติอู้แล้วเพอร์มูจุ่มอยู่เลยครับ โอ้ถือว่าง่ายครับ
อุ้ยแล้วดูลายที่เฟซจะเข้าชมครับ
ไปทับ
RQ ไปดักอยู่แล้ว
เอาฮะตรงนี้แหละประเด็นครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยเราไปยิงอิลูมิเนตจังหวะนี้อาร์มโจนหลบทันไหมฮะระยะนี้มันใกล้แล้วเรียบร้อยเลยครับผม
รถระเบิดตรงนี้ครับอาร์มโจรตรงนี้
ไม่มีรถไปต่อฮะน่าจะมีรถของเพื่อนอีกหนึ่งคันนะฮะ
ถูกต้องครับโอ้โหจังหวะจอดตรงนี้สี่กระบอกเต็มๆผู้ชมครับ
RQ ครับผมไม่ได้ยิงคนฮะยิงรถแล้วไปกันต่อฮะนี่ฮะความแสบครับ
ถูกต้องครับ แสบจัดๆตรงนี้ผู้ชมฮะ
โอ้โหยังพูดไม่ทันขาดคำเลยฮะอาร์มโจนโดนจนได้แล้วเก็บโดย D2E เลยครับโอ้โห
โอ้โหเหมือนจะขับตามกันมาหรือเปล่าลายทางฝั่งตัวอิลูมิเนตและ RQ ผู้ชมครับ
นั่นสิครับ
รอบนี้บอกเลยว่าไม่ปล่อยทางฝั่งตัว B11 น็อกได้นะ
และวงอัปเดตหนีขึ้นไปด้านบนของโอ้โหด้านซ้ายฮะพี่ดิวครับวอเตอร์ทรีทเมนต์ครับ
ครับ
และดูฮะ D2E ยังไงฮะ D2E รออยู่แล้วเฟสแคนไหลมาแล้วมาไหลมุมนี้ออเรนวูฟจนแบบที่6ผู้ชักไหลมาจากที่เราเห็นในภาพนะของ D2E ไปเห็นตัวบนก่อนครับผมและดูฮะ TPP ดูอยู่ครับ แน่ D2E
โอ้โหแล้วดูเขาจะขึ้นยังไงดีมุมนี้ครับทางฝั่งตัวเฟสแคร์ผู้ชมครับ
ไปไม่ได้นะฮะ RQ รออยู่แล้วครับถ้า RQ ตัดได้คือเสียหายหนักมากครับเฟสแคน
โอ้แล้วก็ปาระเบิดไล่ทุกมุมครับ D2E ลูกนี้มีลุ้น
นี้ขึ้นไม้ฮะคิวฟีดไม่โดดแล้วมาทิมได้ บูชักทิมได้แล้วเหลือแอคโควินทอเลสด้านหลังบูชักลงมาแล้วตรงนี้มันยิงไม่ได้ด้วย RQ ครับผม โอ้จะยิงแต่ยิงไม่ได้ครับ
โอ้แกวิ่งชิดตึกครับทางฝั่งฟูชาผู้ชมครับนี่ครับขี่รถมาจิ้มผู้ชมฮะ
โอ้ถือว่าเฉียบครับช็อตนี้7 kill แล้วครับ
ครับ
คือถ้าจะยิงอ่ะคือต้องปีนออกมาแล้วก็เสียเปรียบแน่นอนครับ G9
ถูกต้องครับเอ็กโคเราที่กับวินทอเรสผู้ชมครับลองงัดมุมนอกอยู่เหมือนกันครับ มวยถูกคู่ตรงนี้ผู้ชมแล้วดูครับจีนายเห็นหรือเปล่าคุณวินทอเรส
แต่1กับ2มุมนี้ G9 ยิงได้นะครับฝั่งวินทอเลสครับ เห็นโฟแล้วขึ้นซาโคมาจะพีไฟไหมฮะ G9 ครับ แล้วสโมกเซตคีเอตมาคีเอตมาโล่งโล่งยังวิ่งเข้าไปล้อหลอกไอโค
โอ้โหจังหวะ side step ไปสักครู่นี้ผู้ชมครับแล้วดูครับลูกนี้จากจีนายงัดเน้นๆมาถึงไหม
โอ้แล้วแอคโควิ่งมาลงมาแล้วแอคโควิ่งมาโดนกดจากด้านเอิญ นี่อันนี้ยังไงไม่ได้แล้วลงมาจังหวะนี้แล้วลอดไปก็วินทอนเลยครับผม
โอ้โหไม่มีใครหาเจอนี่ครับผมมุด smoke มาครับเฟสแคน
จ่ายกันแล้ววงอัปเดตให้กับทางด้านขวาต้องไปกันต่อแล้วคิลเลอร์บีโดน headshot ไปครับผมจังหวะนี้แล้วนะไอโคหามุมเล่นไม่เจอแล้วเบียร์11ไปโดนไอ2ใช้ M24 งัดไปเลยครับ
โอ้โหถูกเปิดจากมุมไฮกราวนี่ครับทางฝั่งของตัวตีนแต่ละนัดมาหนึ่งนี้เอาไว้ไอ้สอง โอ้แต่ด้านล่างพาวเวอร์นี้ก็ยังอยู่แล้วโดนข้อกลับมาโอ้โหไอ้สองก็บวกหลุดเรียบร้อย
มาลงลำบากเหมือนกันครับทีมแต่พาวเวอร์88เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาคำพูดของเขาจะมาจริง
อุ้ยปกติตัวนี้ขี้โม้น่ะแล้วดูโผล่ลงมาล็อกหนึ่งล็อกสองโอ้โหดีทูอีตรงนี้ยังดูอยู่หลังเช้าหลังท่อตรงนี้1-3จบไหมดีทูอี
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เก็บ3เฮ้ยดีดุยได้ไม้จูงมาเอ้าแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านอื่นมาแจมของเฟสแคนโอจีนายมาช่วยไว้ครับ
โอ้ โหนี่ครับพลังพี่น้องผู้ชมฮะท่องนโมเมื่อกี้
เฮ้ย คือต้องบอกเลยว่า timing ของ D2E เนี่ยดีจะจัดเลยเพราะเฟสแคนไม่ทันระวัง
ถูกต้องครับกำลังชุบกำลังหวังตัวบูชาอยู่เมื่อกี้ครับ
โอ
โอ้โหปี้นท่อมาล่อท่อสุดท้ายแจกตกรถไป2ตกรถ3
ยแล้วแต่ก็โดนเหมือนกันและอิลูมิเนตออกไปก่อนครับจังหวะนี้โดย power 888ครับผมในอันดับที่4จังหวะที่โดนไดเข้ามาริวนะจ๊ะขึ้นแล้วขอบคุณ4มาจะเก็บคำดีคำดีนอนอยู่หลังรถแล้วนี่ครับผมยังไงฉุบเพื่อนกันก่อนครับ
โอ้โหจังหวะขับมา4ครับลูกไป3แล้วดูครับ B11 ครับเป็นไอ2ได้
เอาฮะแล้วดูว่าคิวใช้สูตรนี้เข้ามาเลยเห็นคิวฟีขึ้นยัดมาแล้วคำดีขึ้นมาสเปรย์แต่จีน่าแต่สเปรย์ไม่คมพอด้านขวาบนโดนยิงมาด้านล่างต้องนอนหลังบักกี้ดีดูยังไงเออร์นี่ไปเก็บทีทีน็อกดาวน์ลงไป1ครั้งครับผมและไอออกจากเกมไป
อู้แล้วพาวเวอร์จบอันดับ3ผู้ชมครับไม่ถึงฝันแล้วตรงนี้ครับ RQ จะขึ้นไปเคนมาฝั่งคำดีครับ1-4ไม่เรียกว่าหลุมครับเรียกยำ
ยำรวมมิตรนี่เลยครับผมเรียบร้อยเลยครับผมอาคิวาเทน่า
เรียบร้อยครับ โอ้โห
โอ
ต้อ้งชมดีทูอีครับจังหวะมุดท่อไปล่อเธอเมื่อกี้ผู้ชมฮะ
ปีนะ
ตัว <laughs> มุดท่อข้างล่างไง
อ๋อท่อ
มีมุดท่อด้วยเป็นไง
มีมือท่อต้องบอกเลยว่าเอาจริงนะ RQ Athena ผมสังเกตมาในมุมผมนะสังเกตมาในเรื่องของ ความแบบความอ่าน kill feed ของเขารวมไปถึงการคิดอะ เขาเห็นปุ๊บ kill feed ขึ้นมาบูชางน็อกดาวน์ลงไปเขาโดดเลย
ถูกต้องครับผมต้องชมจังหวะด้วยทางฝั่งตัวเฟสแคนไม่ได้ระวังไม่คิดว่า D2E จับปีนลงมายิง
ใช่เพราะว่าตอนแรกเขาไม่ปีนอยู่แล้วปีนมาเสียเปรียบเฟสแคร์อาจจะคิดว่าไม่กล้าปีน
ใช่ครับ เพราะจังหวะปีนเนี่ยไม่ถือปืนนั่นเอง
ถูกต้อง
โอ้โหโดดมายิงบอกว่าช็อตเมื่อกี้ถือว่าสวยมากนะ D2E ต้องชมเลยนะฮะ
สวยมากฮะ และถ้าสวยกว่านี้ถ้าเก็บ3แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว
โอ้โห
นะครับผมพี่น้อง D2E G9 Combo Set นะครับ
ครับผม เขาคู่หูนโมตรงนี้
เซตนี้เฟสแคนไปเลย
นะ ครับผม
และทำคะแนนห่างเฟสแคนแน่นอนในเกมนี้ครับผมแต่ก็ต้องชมอีกหนึ่งทีมมา Power 88 ที่เขาลั่นไว้ว่าจะคว้า2แชมป์แต่ก็เกือบไป
เมื่อกี้จบ3นะ
ถูกต้องฮะก็เราไปดูคะแนนรวมกันครับ
ครับ
นี่ครับผม RQ Athena ครับผมอันดับที่ 1 13 kill 33 คะแนนครับผมเห็นบ่อยนะครับ 33 เลขนี้นะครับอันดับที่ 2 เป็น Power ครับผม9 kill 19 คะแนนครับ อันดับที่ 3 ครับแตกฟื้นขึ้นมานะหลังจากที่บูดมาทั้งวันนะครับ3 kill ครับ17 คะแนนนี่มาจาก rank point ถึงประมาณ 80% เลยนะครับ
ครับผม
เฟสแคน7 kill 14 คะแนนครับอันดับที่ 5 เป็นเดทเทเกมมิ่ง5 kill 10 คะแนนแล้วก็ตามมาที่ Illuminate 10 คะแนนครับ
อันดับที่ 7 เป็นออริวูฟครับ9คะแนนครับอันดับที่ 8 เป็นพีระมิดนะครับผม7คะแนนครับ
ครับ
อันดับ 5 เป็นลิงครับ5คะแนนครับสุพรรณบุรี4แต้มนะครับ KOG 3ครับเท่ากับเพิร์มูดนะครับ
ครับผม
2แต้มเป็นทางฝั่งของตัวปิ่นโตครับ AHQ สุชาร์เปอร์แล้วก็แอคแท็กออราวครับเป็นไง
เฉียบฮะถือว่า
ที่เราเตรียมไว้ทั้งคู่ 1กับ 2เลยตรงนี้
เกมสุดท้ายอย่าไปตาม
นะฮะอู้นี่ฮะจีนาผู้ชมครับ4 kill 5 assist 639 damage ครับไงหน้าตาเอาเรื่องตรงนี้นะยียวนพอสมควรเลยทรงผมนี้
ถูกต้องฮะ ใช่ฮะ ก็สมควรได้ไปครับผมแต่ว่าอีกหนึ่งคนก็ใกล้ๆกันแหละผมว่า
ครับ
D2E เกมนี้ต้องชมเลย2พี่น้องตรงนี้ฮะ
ครับ
ซึ่งที่เรามองกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โห RQ ผมคิดว่าจะไม่ได้เข้ามาอยู่ถึงกลางวงนะแต่สุดท้ายอยู่ดีๆอีท่าไหนไม่รู้ วงอัปเดตมาทีเอ้า RQ ไปกลางวงตอนไหนวะ
ถูกต้องครับวงนี้ไปเข้าแท่งน้ำเฉยเลยไปสู้นี้นะฮะ
นะครับ ใช่ฮะก็นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน PUBG Mobile Thailand Pro League 2020 ในสัปดาห์ที่ 4 วันที่ 12 ครับ
ครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งเกมนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราไปสัมภาษณ์เลยดีกว่า RQ Athena ให้พี่ล็อกลี่ครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณที่ส่งไมค์มาทางนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเอิร์นนี่นั่นเองนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณเอิร์นนี่ นิ่ง ๆ เลยฮะ
ครับผม
ตอนนี้มีจังหวะ key จังหวะหนึ่งที่สำคัญสำคัญคือจังหวะที่ FaZe Clan บุกคุณ เนาะ คุณมีการทิ้งตัว 2 ตัวไว้ข้างหน้า อีก 2 ตัวอยู่ข้างหลัง cover คุณแบ่งแผนกันยังไงครับ คุยยังไง
ก็จริงๆ คือกะจะช่วยกันรับเฉยๆครับ แต่ว่าพอ FaZe Clan เขาเข้ามาทีมเรา แล้วเขาอยู่ใต้บ้านเราแล้ว จังหวะนั้นพื้นที่ด้วยพื้นที่เราได้เปรียบกว่า คือเรามีข้างบน2แล้วก็ cover ไกล2
แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเขาจะยังเลือกไม่ชาร์จถูกไหมทำไมถึงมีเหตุผลอะไรที่ต้องชาร์จครับ
ด้วยเนื่องด้วยผมเปิดตัวบูชักน็อกไปก่อน
อ๋อเปิดเขาล้มก่อนตัวหนึ่งก็เลยเข้าไปชาร์จ
แล้วก็ทีมได้เปรียบแล้วเขาเป็นอยู่ในกระจุกตรงรถตู้ กันหมด
อ๋อมันเป็นจุดตายละ
ผมก็เลยเลือกที่จะระเบิดรถตู้พอเขาแตกหน่อมาปุ๊บแสดงว่าเขาเสีย การยืน position เรียบร้อยแล้ว เราก็รวบจังหวะนั้นเลย
อ๋อเราก็รวบจังหวะนั้นไปเลย ก็ขอแสดงความยินดีครับมีอะไรจะฝากถึงแฟน RQ ไหมฮะ
ก็อันนี้เป็นทั้งทีมผมแล้วก็โดยเฉพาะ DDE ฝากมาเป็นพิเศษ
ครับ
ก็
นี่มีท่าด้วยโอเค นี่อะไรวะเนี่ยท่าอะไรวะเนี่ยรับชมไฮไลท์สักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่โต๊ะอะไรครับ เดี๋ยว เป็นการบวกกันของยักษ์อีกแล้วในแบบนี้
นะยักษ์ชนยักษ์
วันศุกร์ที่แล้วชิงที่1ที่2 RRQ กับ FaZe Clan
ครับผม
วันนี้ไม่ชิงที่1ที่2แต่ว่าบวกเป็น fight สำคัญแล้วก็มีช็อตกระโดดออกจากหน้าต่างด้วย
เป็นช็อต key ด้วยนะฮะของ D2E
โอ้โห เดือดมากเมื่อกี้คงเห็นในไฮไลท์กันเรียบร้อยแล้วว่า DDOE กระโดดมาเก็บ
ใช่
แค่เก็บ3อ่ะแต่ว่าเก็บ 2 ใช่2ตัวครึ่งแล้วก็มีเพื่อน
เก็บ 2 ตัวครึ่ง
support ยิงเข้ามาข้างหลัง
ใช่ถูกต้องครับผม
เป็น
ซึ่งบอกเลยว่าเป็นช็อต key อย่างที่ผมบอกนะ
ถามหน่อยว่าผมถามหน่อยผมเป็น พวกเล่นไม่เก่งนะ ทำไมทางฝั่งของ FaZe Clan จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นไหมครับ
จำเป็นครับ
จำเป็นเพราะว่า
อันนี้ผมบอกเลยว่า line move เดียวที่ FaZe Clan ทำได้คือ line move ที่เขาเลือกเข้าไปครับอัน line move นั้นเป็น line move ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครดูใน replay เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกเล่นด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าเขาจะโดนทางด้านของ RQ เนี่ยยิงกดมา แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะที่อยู่บนเขาเนี่ยหรือว่า 2 ทีมเนี่ยทักอย่างเนี่ยนะผมจำไม่ได้ ยิงกดลงมาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เลือกไปเล่นใต้บ้านของทางด้านของ D2E เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่ว่าดันไม่ทันระวังไงแล้วบวกกับทางด้านของ D2E เนี่ยตัดสินใจเฉียบเลย